เบอร์51
คิวยาวต้องมาตั้งแต่ 5:30
ต้องมาตลอดแทบจะทุกอาทิตย์เลย
มิชลินนี่ก็ป้าก็ได้มาแบบ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามายังไง สวัสดีค่ะป้าเดนะคะป้าเดโรตีค่ะ เปิดมาทั้งหมดนี้39แต่ตรงนี้32ที่7นั่นอยู่ตรงตลาดสมเพชรแม่ป้าเดก็เป็นคนเชียงใหม่เนี่ยค่ะแต่พ่อเป็นปากีสถาน มีหมักเนยแล้วก็มีโรตีกล้วยไข่ชีส ค่ะ แล้วก็ กล้วยไข่ ชีสอย่างเดียวแล้วแต่ลูกค้าจะกินอะไรอ่ะ แล้วน้ำมันนี่ป้าจะเน้นว่าป้าจะต้องใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ยค่ะ นี่นะคะ จะต้องเป็นน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียว จ้ะเพราะว่า โรตีนี่มันจะเหมาะอย่างเดียวกับน้ำมันมะพร้าว7 ปีนั้น1 บาท
ตอนนี้ราคา
ตอนนี้8 บาท เขามาถามเงี้ย มีมะพร้าวไหมมีไข่ไหมมีข้าวโพดไหมอย่างเงี้ยเราก็ลองเอามาทำดูมาจากลูกค้านั่นแหละที่เขามาถามแต่ที่หมักเนยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะ อันนี้มัตตบะนะคะ จะมีมันฝรั่ง แล้วก็ผัดกับเครื่องกะหรี่ใส่ไก่โม่เนี่ยค่ะมัตตบะทำอย่างเดียวกันหมดป้าของที่นี่ใช้ของอินเดีย
คิวนี่มาจากไง
คิวนี่มาตอนมิชลินมาค่ะ พอมิชลินมา คนเยอะขึ้น ปกติเราจะจำได้เขาสั่งจำได้แต่พอมิชลินมาคนมาเยอะไม่รู้ใครมาก่อนมาหลัง
ได้คิวที่เท่าไหร่ครับ
56 ครับ ชอบกินกล้วยไข่แล้วก็ช็อกโกแลตครับ
แป้งครับแป้งอร่อยวันนี้สั่งมันตะบะครับ
แป้งทั้งอะไรวัตถุดิบของเขาอร่อยมากค่ะ
แป้งไม่หนาค่ะบางแล้วก็อร่อยโรตีหมักเนยค่ะคือเราเลือกปริมาณเนยที่เราจะกินได้อะไรเงี้ย
หนูว่ามันไม่อมน้ำมันนะคะแล้วมันก็แบบว่ากรอบอร่อยแล้วมันแบบไม่หวานมากจนเกินไปด้วย
It's cheap and delicious. Today it's banana and chocolate.
I've got the egg and chocolate today. Very delicious.
ร้านของเราก็อยู่หน้าวัดมหาวันถนนท่าแพนะคะสามารถสั่งผ่านแอปโรบินฮูดได้นะคะราคา ไม่ต่างกันนะคะปริมาณ เท่ากันทุกอย่าง
ป้าเดปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
74 แล้วค่ะ
แล้วป้าเดจะขายไปเรื่อย
ๆที่จริงหลานก็ไม่ใช่ให้ออกมานะมันจะมาขายกันเองป้าก็อยู่ว่างๆก็ขอออกมาดีกว่า
Eating out map.